สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือนะคะ วันนี้นะคะ เรามาทำสายแมสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแมสแบบ เชือกแบบนี้นะคะ น่ารักนะ น่ารัก น่ารัก เอาไปขาย เอาไปทำขายทำจำหน่ายนะคะ เป็นอาชีพเสริมได้นะคะ นี่เลย โอเค อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ สายแมส กำลังต้องการนะตอนนี้นะคะ นี่เลย โอเค อุปกรณ์นะคะ หนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็น สายตัวนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้ประมาณ น่าจะประมาณ อ่าหนึ่งโลได้มั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ เดี๋ยวใส่ มาให้ดูเลย อุปกรณ์เขาก็จะเยอะ เยอะนิดนึงค่ะ โอเค มีสายไปแล้วนะคะ ก็มีตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ไว้ติดนะคะ น่ารัก น่ารักค่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงนะคะ สปริง ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ก้ามปูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้ามปูของ น่าจะมีหลายแบบนะคะ ของ เอ่อ สายแมสเนาะ ตัวนี้ น่าจะเรียกว่าก้ามปูหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวนี้ stopper นะคะ เรียกถูกไม่ เรียกถูกไม่ถูกไม่แน่ใจนะ แต่ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ ตัว ตัวนี้จะเป็นกระดูกงู กระดูกงูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำ อ่า คิดค้นขึ้นมาเองเนาะ พอดีมัน มันมีอยู่ที่ร้านก็เลย อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะใช้ลักษณะใช้เหมือนกันก็คือตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้กระดูกงูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือของทางร้านมีรูปดาวอยู่ก็เลย อ่ะ อะแดปนิดนึง มันใส่กันได้มันก็สวยเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลยนะคะ ว่าต้องการแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็มี อ่า กาวตัวนี้ค่ะ แล้วก็มี ตัวนี้นะคะ ครีม กรรไกรค่ะ ทุกอย่างมีจำหน่ายที่ร้านหมดนะ ไฟแช็ก อันนี้หาซื้อหาได้มีติดบ้านทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำ อ่า เชือกนะคะ มาตัดนะคะ ให้มันได้ความยาวประมาณ สามสิบ นิ้วนะคะ อ่ะ ตัดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ เชือกตัวนี้จะมีหลายสีนะคะ อ่ะ เราเอามาให้ดูก่อน ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นยุ่ยๆหน่อย เราก็ ไฟแช็ก อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ให้เขาได้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือเก็บ เก็บตรงเขาเรียกอะไรตรงปลายให้เขาไม่มีเศษอะไรออกมานะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำนี่นะ ตัวเขาเรียกอะไร stopper หรือเปล่า มาใส่ตรงนี้ อ่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีรูเห็นไหม อ่า ลักษณะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนที่เราจะใส่เราบีบนะคะ บีบเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปเลย ทั้งสองข้างนะคะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วก็ดันขึ้นไป โอเค ปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค สอดเข้าไป โอเค เรียบร้อย บีบค่ะ กดแล้วก็ โอเค ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เราจะใส่เป็น อ่ะ จะใส่เป็นตัวดาวก่อนละกัน ทำให้ดูสองแบบเนาะ ใส่ดาวเข้าไป อ่ะ มันจะมีรูอยู่นะคะ สอดเข้าไปเลย ทีนี้ก็ใส่ดาว อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของสมาชิกเลยนะ อยากทำแบบไหน ตัวนี้ก็จะใส่เป็นกระดูกงู โอเค อ่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำสปริงนะคะ มา อ่ะ ใส่เข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปเราก็นำครีมนะคะ เราจะหนีบนะคะ หนีบเอา เห็นไหมคะ ตรงนี้ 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 หนีบเอาแค่นิดเดียวค่ะ แค่ แค่ตัวแรกนะ แค่วงกลมอันแรก เส้นแรกนะคะ บีบเข้าไปเลย อ่ะ ให้เขาอยู่ในลักษณะนี้นะคะ โอเค ทำเหมือนกันค่ะ โอเค แล้วก็ตัวสปริงตัวนี้ก็จะยึดกับตัวเส้นตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้ทำเหมือนกันค่ะ นี่เลยทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ทักแชทมาได้นะคะ ที่เพจ ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม แปด แปด ห้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือว่า ไอ ดี นะคะ อ่า ไอ ดี ไอ ดี อะไรเนาะ จำ ไอ ดี ไม่ได้แล้ว ดับเบิลยู นะคะ ขีดละตรงกลางนะคะ ขีดลบนะคะ ลบตรงกลางนะคะ ให้มันอยู่ช่องกลางเนาะ แล้วก็เขียนว่า สองห้าสามหก นะคะ หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขึ้น ขึ้น ขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันยุ่ยแล้ว เดี๋ยวใส่ อันนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค ตัวนี้ทำไม่นานนะคะ ทำไม่นานแล้วก็ ถามว่า อ่ากำไรเยอะไหม กำไรเยอะพอสมควรนะตัวเนี้ย เอาทำแล้วเอาไปขายที่ไหน โพสต์ลงหน้าเฟซนะคะ หน้าเพจได้นะคะ Facebook ได้ ไอ จี ต่างๆนะคะ ได้หมดเลย TikTok อย่างนี้นะคะ ก็เห็นเห็นมี อ่า สมาชิกทำแล้วเขาก็ไปลงได้เนาะ ตัวนี้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำ ตัวนี้ค่ะ กระดูกงูเอ้ยไม่ใช่สิก้ามปู ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะตัวนี้เพราะว่าเรียกตามตัวไอ เส้นลูกปัดร้อยนะคะ มันจะมีก้ามปู นี่นะคะ เห็นเห็นเห็นตรงห่วงที่มันยื่นออกมาไหมคะ ตัวนี้ไว้สำหรับใช้คล้องตัวนี้เลย ก็บีบนิดนึงนะคะ ให้เขาเปิดรูคล้องเข้าไป อ่าได้แล้ว ทำง่ายมากนะตัวเนี้ย สำหรับสมาชิกนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ สนใจอุปกรณ์นะคะ ทักเข้ามาได้สินค้า พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกโอนยอดทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ได้แล้วอ่ะอีกอันนึง ตอนนี้หน้าร้านนะคะ ตอนนี้มีทำเป็นร้านเอ่อ เครื่องเขียนนะคะที่บุรีรัมย์นะคะ สมาชิกที่อยู่ แถวโซนบุรีรัมย์หรือว่าโซนภาคอีสานหรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดเราก็ส่งของไปได้นะคะ หรือว่าสำหรับสมาชิกที่อยู่ในโซนบุรีรัมย์นะคะ อยากแวะมาที่หน้าร้านก็คืออ่าหน้าร้านอยู่ที่บ้านบ้านกรวดนะคะ บุรีรัมย์นะคะมันมาย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเนาะโอเค สำอ่าสำหรับสมาชิกนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้หน้าร้านนะคะ สินค้ามากมายเลย มีให้เลือกมากมายเลย อุปกรณ์งานฝีมือนะคะ ชุดนักเรียนต่างๆนะคะ พวกเครื่องเขียนต่างๆนะคะ ร้านเช็คอินเครื่องเขียนนะคะ กดเข้ามาดูที่หน้าเพจได้เลย เพจเช็คอินเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็มีหวันมีสองเพจนะ เพจเช็คอินเครื่องเขียน แล้วก็เพจ อ่า ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือนะคะ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่เลยไม่ยากเลยไม่ยากเลย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วย ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ตัวการ์ตูนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาให้มัน adapt กับสีแล้วกัน ตัวนี้สีฟ้า สีฟ้าใส่เป็น stitch แล้วกัน อ่ะวิธีการใส่นะคะ นี่ตัวนี้เราได้มาแล้ว ได้เส้นมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการติดตัวการ์ตูนนะคะ เราจะใช้ เดี๋ยวนะ อ่า แป๊บหนึ่ง โอเค เราจะใช้ เราจะหันหัวตัวการ์ตูนลงด้านล่างแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่เข้าไป ตัวเนี้ยเขาจะอยู่ที่หลังคอเรา เขาก็จะเห็นประมาณนี้ ตัว ตัวการ์ตูนก็จะตั้งข้างหน้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นใส่แมสนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปเราก็ใช้กาวนะคะ บีบนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องบีบเยอะ อ่า ติดเข้าไปค่ะ อ่ะ รอให้เขาแห้งนะคะ ทำอีกตัวหนึ่งค่ะ โอเค บีบเข้าไป สำหรับสมาชิกนะคะ สนใจสั่งซื้อมีเป็นชุดเล็กนะคะ หรือว่าจะทำแบบเอาไปขายจำนวนมาก เราก็มีเป็นชุดใหญ่ ทักแชทเข้ามาได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่ง ถ้ามันอยู่แบบ ถ้าสมมติว่าตัวสายมันอยู่แบบนี้ เราสามารถบีบ แล้วก็ปรับ อ่า ให้เขาอยู่ในตัวปกติได้ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ง่ายไหม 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 นี่ เสร็จแล้วสามารถเป็นตัวนี้เป็นสายคล้องแมสได้เรียบร้อยนะคะ เอาทำแล้วเอาไปจำหน่ายได้ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่ทำจำนวนเยอะๆ อยากเอาไปขาย แนะนำเอาไปขายร้านค้านะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ ร้าน อ่า ทุกอย่าง ยี่สิบ กิฟต์ช็อป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาไปเสนอให้ อ่า ร้านค้าเขาดูนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ ชิคๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคนะคะ หรือว่าสำหรับสมาชิกนะคะ สนใจสั่งซื้อ อ่า แบบสำเร็จของทางร้านนะคะ ทางของทางร้านมีแจ้งนะคะ สนใจดูรายละเอียด ดูจำนวน ดูเรทจำนวนราคาส่งนะคะ เข้าไปดูที่เพจ ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือเลย เดี๋ยวหวานจะขึ้นลิงก์ให้ ขึ้นลิงก์ ขึ้น ขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube อ่า ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือด้วยนะคะ แล้วก็เพจนะคะ ByL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ อ่า เช็คอินเครื่องเขียนนะคะ สาขาบ้านกรวดนะคะ แต่เป็นสาขา หรือว่าใครอยากได้แฟรนไชส์ของร้านเครื่องเขียนนะคะ ทักมาได้นะคะ ทางเรามี มีแฟรนไชส์นะคะ ตัวนี้เป็นของชื่อของทางร้านเองเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากก๊อปลิงก์แล้วก็ไปแชร์หน้าเฟซของตัวเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการสอนไปเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Say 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 hey hey now baby. So let's get one thing now baby.